เอออยู่ดีมีแห้งคำคุณแล้วเฮ้ยคำคุณนุ่นยอแล้วคือเรือนใหม่เฮ้ย
ร่ำให้รวยหาเงินหาคำ
เออ
ได้ให้ห่างให้มี หามันยืนมันยืน สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวแววตา channel ตอนนี้ก็หาก็ออกมาแต่ให้แต่หน้าเนาะพี่น้องเนาะคือว่าหมุนมาจากกองเฟืองเลยพี่น้องเลยหากะมา ออกมาข้างนอกแล้วมาผูกแขนคือเพื่อนใหม่น้องลูกปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมายินดีน้ำน้องลูกปลาเพิ่นมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ดีในมื้อนี้เนาะพอดีงาม ลมๆจักหน่อยแดดก็บ่แดดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาผูกแขนน้องลูกปลาพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิไปทักทายสบายดี ทั้งน้องลูกปลาเพิ่นเนาะเขาอ้ายเพิ่นก็มาแล้วเขาบ่เตียงทองบ่ตูนนี่หลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะมาแสดงความยินดีน้ำน้องเพิ่น มื้อนี้ถือว่ามาสวยแน่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเวียก มาแต่เวียกเลยก็มาสู่บอต้าเพิ่นพี่น้องเนาะขึ้นมาจากเกี่ยวข้าวแล้วก็มาสู่บอต้าเพิ่นเพราะว่าบอต้าเพิ่นก็มาสวยแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาซ่าดีกว่าบ่มาพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวจึงสั่นไปอ่าผูกแขนน้องลูกปลาน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย บ่เตียงแล้วสิเมื่อแล้วบ่นี่ อ่าโถ่ เมื่อได้อ้าย โดยโดย เพิ่นไปหลายทางเนาะบ่เตียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ จึงได้ไปใส่แล้ว <laughs> เมื่อแล้ว โอ้เนาะอิ่มแล้วเมื่อแล้ว
โอ้เนาะ
ยังแต่เฮาเนาะบ่ตา
โอ้เนาะสบายดีสบายีดี
สบายด เนาะ
อันนั้นแค่จะไปอันหิวให้ก็ได้เนาะอ่าเอาน้ำไป
อ่าโดยโดย
ซื้ออ่ามาให้เพิ่น
ลมแน่นี่เนาะ
เอาอัน น้ำตัวเป็นแพ็คนั่นแหละ ผู้ใดก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ยากแน่
มาแสดงความยินดีกับน้องลูกปลาเล่ามาเลยพี่น้อง
โดย ไปไป โอเคโอเค
ควัน ควันขับไปช่วยเด้อ
<laughs> ไปไปเดี๋ยวตามไป ปีดปีด อะไรยังไม่ได้เบิดบ่ยังไม่ได้เบิดบ่ฮะ เออ โดยสวัสดี <laughs> ว้า
เรื่องคักอะไรเนาะ
โดยสวัสดีสวัสดีปุ้ย จังว่า มามาแลกอ่าแนวกินน้ำเพิ่นนี่แหละ <laughs> ปอ มื้อนี้ขาลายอลีมื้อนี้เนาะ
บ่มันไม่ได้ค่ะมันชื่ออ่ะ
อันนี้ได้
เลย
บ่นี่นะ
โอ้
อ่าเบิดลายอ่ะเบิดลายครึ่งเลยเนาะ
ยังยังเพิ่นไข่ก็มี
เออ
มันหัวขาดมันไปบ่ได้
เนาะมือหนึ่งมือเดียวได้พี่น้องเนาะ
โดนเอาไปแล้ว
โดนไปเลย
เงิน
ใช้ผูกคอต่อแขนเรียบร้อยเบิดเลยบ่เอ่ย
แล้วมาแล้วไม่แต่
อื
กินข้าวกินน้ำก็จะได้ไปเวียกต่อเรื่อยกัน
ม อืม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 
มาแสดงความยินดีน้ำน้องลูกปลาเพิ่นได้โทรบอก
โดยโดย เห็นนี่
ลายมือได้ไอ้บุญได้มาได้เพิ่นว่า
นี่ก็โทรเอ่อโทรบอกอ่ายังเกี่ยวข้าวง่วยอยู่มื้อนั้นอ่า
แต่งตัวงามเป็นพิเศษได้มื้อนี้น้องลูกปลา
บ่เอาเลยจ้ะไปจ้ะขึ้นไปผูกแขนให้เพิ่นก็เด้อเด้อโดยโดยเนาะเอาสบายดี
โอ้ โดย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  โดย
ไปจ้ะเฮาโอ้สบายดีเด้อพ่อ <laughs> โดยเนาะทางพ่อกอด
สวัสดี
<laughs> มาแต่แต่วานนี่พุ่นบ่พ่อ
เมื่อวานนี้
เออ
มาถึงก็มาติดอยู่มุก แล้วก็มาติดอยู่หน้าด่าน
โอ
รอพลขับไป้รับ
คร
พลขับก็เอาสองแถวไปรับก็พาทัวร์เซโน
ับครับ โอ
ทั่วทุกหนทุกแห่ง
้
โอ้โหรู้หมดเลย ร้านที่
โดย โดยโดย
น้องเตี้ยน้องหมวยไปทำงานก็รู้นางยานเห็นหมด
เอ่อ
ตรงนั้นไปกินโผแม่แก้วไปถ่ายคลิปก็เห็นหมดเลย
โดย อ่าครับจัง
ล้อไปทางหลังล้อทางหลังล้อเข้าตลาดล้อลงมาล้อขึ้นอีก
<laughs> อ่าจังซั่นบ่ขึ้นไปนั่งนำกันบ่นะครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันปวดขา
ไป โอ้
ต้อง
ขึ้นไปนั่งอ่าจังใดอันเป็นผู้ใหญ่อ่าให้น้องลูกปลาเนาะ <laughs> โดยสบายดีน้องละ <sighs> ใช่เด้นี่เนาะอ่าฟ้าขวัญเข้าบ่แล้วล่ะบ่โอ้มา
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
มาซ่าดีกว่าบ่มาเนาะใช้ใช้ใช้จะปืนเบิ่งก่อนนะ
เปิดห้องนอนห้องนอนในห้องนอนฝั่ง้ท้ายห้องฝั่งขวาห้องเก็บของ
โอ โอ้โอ้โอ้หยิบเองเลยบ่นี่
แม่น
อืม
งามงามเนาะ
ฮะคำคูณเพื่อนคำเงินคูณอยู่ดีมีแห้ง
แม่นแม่น
<laughs> อ่าฮะนี่แหล้วฉันเนาะมันอ่าสบาย
อืม
เออ
มีมาแสดงความยินดีน้ำน้องปลาของสาวแววกับบอต้าเด้อ
โดยโดยถือว่าแต่เช้าพุ่นน่ะเนาะอ่ามาอยากสวยๆแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เข้าตลาด ที่พาตลาดผมเห็นนอนลงเห็น
<laughs>
พอเข้าตลาดเรื่องเอิญพ่อไปทำไมเอิญพ่อไปจ่ายตังค์
เออ
พ่อก็แลกแค่สองพันไม่พอแลกอีกสองพันแลกกันนำแม่ค้า
<laughs> เออ
ร้านก็ทันเปิด เปิดยุแต่ว่าเพิ่นบ่มีเงิน
เออ
เรียนเท่ากันหกสี่หกสี่ศูนย์
อ่าคืออันพอสิกลับมื้อนี้เลยบ่หรือว่าจั่งใด
กลับมานี่
เออ
นี่มีธุระ
อ่า
ไปไวมาไวเนาะเพิ่นก็
แม่น อ่าแต่ว่าอันมานำมันเบานะบ่
พอที่แรกมาก็พอเธอพอเธอไปรับ
โอ
ขากลับก็จะกลับพระบานะแล้วก็ไปส่งเซโน
้
แล้วก็ให้พ่อเธอไป
ครับครับ
ส่งที่ด่าน
อ๋อ
รอบหนึ่ง
อ่า
ก็
แต่ว่ามาผู้เดียวเพิ่นเลยเนาะ
นั่นแหละมาไปกันนี่แหละเพราะเอิญ
ครับ
ทำนี่ที่ว่าสาวแก้วเขาจะมากับสองคนผัวเมีย
โอ
พอพอเขาอาสาจะไปส่งตรงเซโนก็
้
ตามใจเขา
ครับครับครับ
พ่อไม่คัดหรอกยังไงก็ได้ อืม
<laughs> อ่า ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาเกี่ยวข้าวซอยน้องปลาจักมื้อสองมื้อเอาข้าวไหม้มากินก่อนเนาะ
เดี๋ยวถ้า เออ เขาที่ให้เราเนี่ยเราแกไม่เป็น
โอ้ยเรามือเดียวแล้วค่ะมาข้ามข้าว
<laughs> มื้อเดียวแล้วเนาะ
อ่าไวแต่เนาะข่อยเลยยังเหลือสองมื้อ
<laughs> จักหน่อยว่าห้อย
อืม
จักหน่อยว่าบ่ได้กินข้าวไหม้แม่นเนาะน้องปลาเนาะอืม
เดี๋ยวมื้อหน้าก็ได้กิน
โอ้จักหน่อยจักหน่อยก็ได้มาอีกเนาะ
<laughs> ก็ได้มาอีก
สิได้มาเยี่ยมมายามกันอยู่หรอกเนาะ
<laughs> คือว่าว่าแหละอ่าพ่อเพิ่นนี่บ่แม่นมาสี่เทื่อนี่ล่ะบ่
บ่แม่นนี่มิถุนากรกฎาสิงหากันยาสอง
โอ้
ตุลาไม่ได้มา
ครับครับ ถือว่า
มิถุนากรกฎาสิงหากันยา เป็นสี่
สี่สี่เทื่อสี่ครั้งห้าครั้งนี่เนาะ
ห้า ห้า
โอ้
แล้วก็ไปเจอฝั่งนู้นอีก เป็นหกเป็นเจ็ด
ครับ
<laughs> ที่ไปโรงพยาบาลแม่น้องมวย
อ่า
แล้วก็ไป
ครับ
ข้ามไปไปจะไปทำบัตรอุบิเหตุ
เออ แล้วก็เออเว้าแล้วก็เนาะเรื่องบัตรเรื่องหยังนี่คือว่าย่าเลยบ่น้องเดี๋ยวนี้
ยุติยุติไว้ก่อนถ้าเขาไม่มาก็
โอ้
ยุติไว้เลย
เพราะว่าบ่ค่อยเห็นผู้ใดเข้ามาหาน้องเพิ่นแล้วก็บ่ค่อยเห็นผู้ใดถามนู่นนี่นั่นนะคิดว่าเออ
อืม อันนี้ปล่อยไปก่อน
เออ
อืมอายุยังยังโอกาสมีโอกาสได้ทำอยู่แต่ว่าตอนนี้
ไว้ทีหลังเนาะ อ่า
เก็บไปหางแถว
เออเนาะ
ถ้าเขา ถ้าเขาคิดถึงเขาก็คงมาดำเนินการให้
อ่า ครับครับ
แต่เขาไม่คิดถึงมันพ่อก็มีวิธีอยู่แต่ว่าไม่บอก
ครับ <laughs> ยังยังยังได้อยู่เนาะ
อืม อันตรงนี้จะใช้เงินสูงอยู่
อ๋อ
แบบสไตล์ของอ่า อันนั้นอ่ะของ บ่าวคำไพ่อ่ะที่ทำให้เด็กคนเนี้ย
อ๋อครับ
เราไปบุญธรรมอยู่ทำอยู่นู้นพิษณุโลกแต่ว่าเดินเรื่องยากมาก
ครับครับ
ต้องได้เข้าถึงกรุงเทพนะมันยาก
โอ้
มาแล้ว
อ่า มันหยังเนาะ
อืม
เขา
โอ้
เพลงมานี่
เออมื้อหนึ่งมื้อเดียวเอาได้เนาะ
จะเอามา
เอาว่าแล้วก็พาเข้ามาแล้วก็จังซั่นก็เดี๋ยวผูกแขนนะก่อนได้เนาะจังสิกินข้าวก็ได้
อืม อ่า
อ่า
เป็นยางวางไว้ก่อน
อ่าอ่าอ่า
ตอนเช้าตอนเช้าหาขวดซื่อๆเนาะ
ข้าวปุ้นหัน
โอเค
น้าสาวอยากทำได้กะหาตักเอาเองนี่งอมา
โดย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 
อืม
อ่ะเดี๋ยวเนาะอ่าพายมาจัน
แกเนาะ
อ่าพอตัวแขนให้เพิ่นก่อน จังหน่อยสิว่าห้วย
จะได้สนองหวยบ่ได้ใส่กับเชโน
ว่ามื้ออื่นว่าเขาจะตาม
มาแต่มื้อนี้บ่รุดมาแต่วาน
วานนี้
บ่
วานนี้หาเมื่อวานผ่อนตัวข่อยว่ามื้ออื่นจังมามื้อฮื้อ
มามื้อนั้นบ่บ่พอได้อ่า
อายุคนมาช่วยเรียกว่า
โอ
เมื่อวานใช่ไหมแต่เมื่อวานนี้
้
ตัวน้องปลาว่ามื้อนี้ว่าสิมา มาก่อนนี่ <laughs> มาฮอดน้องเห็นในจังหวะเพิ่นถามว่าอันน่ะ
เข้าไปเข้าไปไหนผม
มื้อใดบ่มาวะ
อันนี้ก็
ตัวเพิ่นว่ามื้ออื่น
มาไหม อาจจะพ่อเออ พอโทรเช็คอีกทีนึงถึงบ้านแล้ว
พ่อเฮ็ดอยู่ที่เนาะ
แต่พ่อเราอยู่นา
โดยพ่อเฮ็ดอยู่
อยู่มุกดาหารนั่นยังข้ามไม่ได้ รถรถมันเยอะเอ้ยไม่ใช่คนมันเยอะ
เอาวันนี้เนาะพิธีผูกแขน
ที่ผูกแขนเพื่อนใหม่บ่
ว่าลูกไผ่จะใหญ่กว่าพ่อ
แสดงความยินดีกับน้องปลาเพิ่นเนาะพี่น้องมา
ลูกไผ่คือจะใหญ่กว่าพ่อปู่แท้
สามโมงกลับเนี่ย
อ่า เอออยู่ดีมีแห้งคำคุณแล้วคำคุณนุ่นย่อแล้วคือเรือนใหม่เฮ้ย
ร่ำให้รวยหาเงินนะครับ
เออ
ได้ทางนี้ นะมันยืนมันยืน
อ่า
เด้ผู้บ่าวชาวแววมาฮอดเลย โอ้ด้าน
บอกซ้ำหน่อย
เออ
เอ้ยบ่าวชำน้อยได้บ่าวชาวแวว
เป็นสุขได้บาดนี้ พบเจอในสิ่งดีๆบาดนี้นะ
อันนี้อีกก็แม่นอีกเพราะว่าตาด้วย
มาแล้ว แขนก็จ่อย
หุ่นดีหุ่นดี
เขาสวยแบบคุณสเลนเดอร์
อ่ะอ่าขอขออนุญาตนะเนาะปลูกฝ่ายข่าวพี่น้องเพิ่นว่ามันบ่ได้แก้เนาะ
แม่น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 ถึกแล้วบ้าไว้ถึกแล้ว
ตะกี้จะก่อนเฮาพายนี่
เออโบราณ
โบราณ
ก็ยังดีแล้วแต่พอแต่แม่เฮานี่
แพงอ่า
พายขาว
คือเต้าเพิ่นก็ได้เนาะหักแพง
ทางนู้นกลางถนน
น้องลูกปลามาฮอดมาถึงอยู่ดึกอยู่ไกลอ่ะเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อขอเด้อ
โอ้คำคุณคำคุณมันยอเลย มีแห้งเลยเลย
มันมียืนให้ร่ำให้รวย
ฮู้ฮู้แต่ว่าอยู่ไทยอยู่ไทยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ไส
จังหวัดอำเภอ
อืม
ข้อยก็ยังบ่ฮู้
นะได้ยิน
ยินแต่ว่า
อย่าง
อ่าว่าฮู้
จังหวัดอำเภอ
อ๋ออยู่อำเภอเมือง
เอา
จังหวัดนครราชสีมาแต่โคราชนี่แหละพูดง่าย
โอ้ยถ้ากันเอง
ๆนะ
คนกันเอง
โคราชกันเอง
แม่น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  ก็ได้ไปอยู่
ครับ
โอ้ยหากแต่ว่าได้ไปหากแต่บ่ทันฮู้ว่าท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวก็จะ อ่าอุทยานเขาใหญ่
โอ้
เขาใหญ่นี่แล้วก็บางน้ำเขียว อ่าปราสาทหินพิมายอย่างเงี้ย แล้วก็วัดหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่หลวงพ่อคูณ
โอ้ วัดบ้านไร่นะ
ครับกับคุณทศ
จ้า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 โอ้ยโหเลย มาเยอะ เออฝันบ่าวตาไอ้คำคุณนุนยอเลยเฮือนน้องปลานี่
มันควันยืนได้บาทโฮมโพโฮมไห้ให้น้องเด้อ
เออ โอ้ไม่อยู่ดีมีแฮงเลยคำคุณนุนยอเลย
อ่าเนาะหักแพงอ่าเป็นพี่เป็นน้องกัน
เออแฟนเป็นพี่เป็นน้องคำคุณนุนยอเลย
เพลงคือเก่าแล้ว
เอาเอาสัตว์เพิ่นย่อมาเลยกินกินกินเนาะ
เออก็บ่ได้ละได้ไล่เลย
มามามา
น้องแววเอ้ย
อ่ากินข้าวกินข้าว
เออพาเก่าว่าปลาเลย
อ่า
เอ้ยมืองามยามดีเอ้ย
ก็ได้เนาะกันว่า
คือไปเห็นอีกคน
เออ
เดี๋ยว
นึงบาเบีย
โอ้บ่เวียด
เออแม่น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 
เออ
ชึ่งอยู่วังหนึ่งชึ่งอยู่
บ่เวียดนี่ น่าสิมาน้ำหลังบ่เรือจังใดเพิ่นมา บ้านแม่เฒ่าเพิ่นเนาะมาตัดข้าว
อืม
อ่า
พอตู้พอตู้ช้างนี่ก็
บาจิต
อ่า
คิดว่าเอาบาเวียดบ่ได้มาหมื้อนี้
เคยเห็นมากับแฟนกันนะ งานที่ถ่าย
บ่าวเวียดบ่าวจิตบ่าวคำเนาะบ่าวแสนอ่
แม่นแม่น
อื
า
ม
แม่น
บอกอันนั้นก็บอก
เพิ่นอาจจะมาทีหลังบางเทื่อคาเวียกเนาะ
เออ แม่นเอื้อนกับเพื่อนสาวต้านั่นแหละอ่าทยอยมาเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย
เฮือนตานี่ก็ว่าอ้าวสะแววบ่ตายังบ่ได้มาเอ้า
เอาเอามาได้กินข้าว
มาไงก็รีบกลับดูคลิปอยู่
ว่า
อ่าแม่นมื้อนั้นน่ะสาวเม
เออแฟน
บ้านนี้
ย์เพิ่น
แฟนปวดท้องไหม
อ่าแม่นเจ็บหัวมื้อนั้นน่ะ
อ่า
เออ
ถ้าไปมุกพู้นแหละจังไคแน่
อ่าแฟนไม่สบายอ่า
บ่ใช่สมองหลายเนาะ
แม่น โดยโดยได้ได้ได้เอาแม่
เอารับประทานอาหารบ่ตา
รับประทานอาหารเด้อ
แฟนบ่าวตาคิดเงินไม่นับไม่ถ้วนกันเลยคน
โดย <laughs>
อาเซลกันเล่นเซลกันเล่น
เออครับครับ
จ้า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 
อ่า
เออ
เออ
เด้ข้าวใหม่ข้าวแม่ยัง
เอาเอา
อ่าดิ
บ่ทันฟัง
อ่า
ขับปุ้นขับปุ้นหมดยัง
ข้าวใหม่ข้าวใหม่
เข้าไหม้ว่าซั่น
ไปด้วย
แม่บ่ทันปันก็ได้กินข้าวใหม่คือเก่า
อ่า
<laughs> ได้กินข้าวใหม่อีก
คำยอมเย็นเลย
อืม
เออ
แต่ว่า
บ่ตาบ่กินบ่
เวลาไหนยามใด
โดยกินกินกินเนาะ
เด้อเบา
โดยโดย
ขาขา
ประตูตกทุกข์ได้ยากเอิ้นหาลูกหาเต้าให้เบิ่งคือเขาแล้วบ่ว่าแต่ลูกปลาและประตูสุกกะ
เออ โดยโดย
ให้ได้เบิ่งประตูแน
อ่า อันนี้
่
โอ้ก็ธรรมดาเลย
ก็สิเอิ้นคือกันแล้วเนาะไปมัดเข้าเด้อเกี่ยวเข้าเด้อกันแล้วเด้
เออเด้ อสาวแววเด้อลูกเด้อ
<laughs>
กันนะ
เออก็ยังดีอยู
ฝนตก่ลิ้นเกี่ยวเข่าแล้วโอ้ลูกตาเออลูกแววเออมาชอบประตูเด้อ
อ่า
เออ
เบิ่งประตู
เกี่ยว
กินเบียร์เขาหรือ
ได้ได
ว่าแล้วกับคุณเจ้าเกี่ยวได้หลายเติบหรือบ่
เปล่า เอาเลยตามสบาย
ยักแล้วเลยลูก
ป้าต้องไว
กินเผื่อพ่อด้วยนะ
ดำน้ำหลังเขา
เลย
คะแนน
ว่า
พ่อกิน
ว่าบ่
มา
หมดแหละ
ตู้เฮ็ดเวียกกันแค่แล้ว
ที่หลังดังกว่าเลย
เออไวอีหลีเนาะ
เออเอาโลดเอา
อืม
ข้าวบ่ได้มีบางๆนึง
เดี๋ยวเขาไปไม่เห็นเขาตานี่
ข้าวปุ้นหมดยัง
เออ
ยัง
เดี๋ยวไปไม่เห็นเขาตา
เนี่ย เอามากินไป
ได้ได้จักร้อยแหละ
เออเออเออ
เฮ้ยว่า
ได้จักร้อยแล้วว่ะ
แล้วหน่อยนึงก็
ยังไปปั่นอยู่
เออ
พอแล้ว เออเอาไปกินลงไป
เออ
เขาประตูมันก่อนใหญ่
เออ เออ
เออ
คันประตูมันจะกัด เออคันหมดพันหนึ่งเลยมันแปดสิบชอบ
อืม อ่าอ่า
มันจะกัดในตอกตอกเชียงใหญ่
คัน
เออ
นะเขามันใหญ่
คันใน พ่อมานอนในนอนได้แต่กลางวัน
คันพันหนึ่งแล้วประตูตี
กลางคืนต้องเข้าอารมณ์เห็น
แปดสิบเก้าสิบ แต่ก่อนนะ แต่ปีนี้อัน
กฎกฎบ้านกฎเมืองก็มีแบบนี้เราก็ต้องปฏิบัติ
รถอยู่คนฟ้าเฮาบ่ดี
โดยโดย
ตาม อย่าไป
ประตูก็บ่น้อยใจอยู่อ่า
กรณี
ปีนี้บางบ่อนก็มันเป็นภาคน้ำเข้านะ
กรณีตำรวจ สมมติเขารถมากรณีตำรวจเรียกตรวจเนี่ยแล้วเขาว่าอะไรก็ฉะนั้นเราก็เฉยๆอย่าจะไปหลบเรียกตรวจตามกฎหมายเขา
เอากินได้ไหมพอเจ้ากินแล้ว
กินเลย
โอ้อ่ะอ่ะอ่ะจ้ะ
เอา
ง่ายๆ
ฉันนี่ได้มา
เนาะ
สบายๆ
ดิฮะ
โดยโดยโดยตาม
เพราะว่าว่าบ่าวต้าก็ก้อนหนึ่งเพลงหาชาแววก้อนหนึ่ง
อ่า บ่เอ
จะน้อย
อ่าคนละก่อนบ่
เออคนละก่อนนะบ่ประตูก่อนหนึ่ง
โอ้ย อืม
อืม ประตูก็มี
อ่า
ประตูก็คันลูกเฮ็ดได้ประตูก็
บ่
สร้างสรรค์ให้ลูกให้หลาน
โดยโดย
อ่า
ผู้ดีแล้วอ่า
ประตูก็ คนมักม่วน
บ่
โว้ย
แม่นแม่นอ่ามักม่วนแล้วมันดีเนาะ
มักมันม่วนจะไปตายถึงตีนเขา
<laughs>
เขากันว่าชื่อไอ้เหี้ย
ถ้าเป็นหนุ่มนะอย่างนี้เลยอันนี้ไม่ไหว
เออ
อ่า
แล้ว หมดสภาพแล้ว
ญาติญาติประตูบัด เขาญาติประตูหลายได้อยู่ไทยได้อุดรก็มี
แน่น
บ่แล้ว
ขอนแก่นก็มี
ครับครับ
บ่แล้วก็อ่าพ่อพ่อก่อนนี่อาอาอายุจักปีแหละ
อ๋ อญาติ อ๋อ
หกสิบสองย่างหกสิบสาม้
โอ
ประตูห้าสิบละห้าสิบ
เนาะ โอ้
อันนี้แหละ
เอ็ด
แม่นแม่นยัง
บ่าวตาเด้อนี่เด้อ
ยังหนุ่มอยู่เนาะ
อันนี้ชาวแวว
เห็นอย่างเงี้ย มันเจ็บข้างในนะมันปวดก็มัน
เด้อ
จ้า
มันมีโรคประจำตัวอยู่ข้างใน
เขาว่าท่อดูดพระเจ้าอ่ะ
นี่นี่แหละเบา
ทำงานหนักไม่ได้
ท่อดูดเพิ่นมา
เพิ่นว่าว่า บ่าวเว้ย
อืม
บารมีของประตูมันเส้นของประตูก็มาจากไทยเลย
โอ้
แม่ตู้ของมันประตูนี่ไปขมือเขายังชี้แบ่ง
ก็เมื่อก่อนก็ยังว่านะข้ามไปข้ามมามันก็
นาของประตูแม่ตู้อยู่ก็ยังอยู่
ไปมาหาสู่กันเงี้ย คนลาวไม่ได้
โอ
เลยเด้อ
ทำนี้คนนี้ไม่ได้ทำ
ยังเลยยังตัวจริงเลยเขา
้
ข้ามไปข้ามมาในวิธีการแจวเรือพายเรือนั่นแหละ
ไม่ตัว ลูกหลานเลย นี่นาโพดแม่ตู้อยู่เด้อเพิ่นยังเสียยังคอยอยู่
เออ
อยู่ดงมอนดงบังนี่นี่
แถวไทยบ่
เออไทยบ่นะ
จะพอแล้วจะยังมีอันเชื้อสายลายแรงเนาะอ่า
แม่อยู่คอยมาจาก เออเนี่ย ได้ย้อนพอเนี่ยมาย้อนตำแหน่งนี่บ่
อ่า
เออ
อ้าวอันมัน
ก็มาจากคุณมนต์สมพลอยนะ
มันน่ะอยากอันชักจูงกันมาแล้วได้เนาะถ้ามันอ่า
เออจากจุงกันมาแล้วบ่เนาะไอ้ไง เสื้อ เขาจะคอยมาจากอุดรบ่
สมัยก่อนเนี่ย
เออมาจากอุดรบ่นี่
ลาวเนี่ยเจริญกว่าไทยนะ
แม่นบ่คนนึงก็มาจากอันขอนแก่นนี่
จะเลื่อนบ่ได้บ่
เจริญเจริญ
นี่ในประตาอุดรตัวไหนคำคอยคอยลงลงพุ่นนั้น
เขาข้ามเขาข้ามมาทำงานอยู่ฝั่งลาวนะคนไทยแต่ก่อนเนี่ยภาคอีสาน
นี่เขาตีก่อนนี่
โอ
พอทางนี้รัฐบาล
้
อ่าเขาถามอยู่บางแสนเนี่ยทะเลบางแสนบอก
ฝั่งไทยมีเขาก็พัฒนามาเลยมาเลยมาเลย
โอ
น้ำเบ้าก็แล้ว
้
มันก็เลยกลับกัน
บ้านน้ำเบ้าอยู่ไทยเขาอยู่ภูเก็ต
ไปอ่าแถวบางชอบ
ได้ยิน
อ๋อ
บางแสนพุ่นเนาะ
ผู้ใหญ่เพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่
บางแสนอุดรยาเนี่ยไม่เที่ยวได้
ว่าแต่ก่อนฝั่งไทยมาทำงานอยู่ฝั่ง
โดยโดย
หนีมาทำงาน
ลาว
ซ้ำนี่มันจะหยุด
เยอะ แต่กลับกันปัจจุบันเนี่ยคนลาวเนี่ยกลับไปทำงานฝั่งไทย
โอ้
ค่าแรงมัน อ่าเขาเรียกค่าแรงหรือค่าเงินมัน
ถามว่าก็
เอากินมา
ต่าง
เออ
เต้าคำสองคำก็พอได้
เออได้ได้ กินแล้วลูกน้อง
ชาวแวว นี่ อย่ากะอย่าเข้าโยแต่บ่กล้าเข้าอ่ะ
หืม
พอเอ้ยบ่กล้าเข้าอ่ะ
บ่ผู้บ่าวนะ
เอ้ยผู้บ่าวชาวแวว
อื ม
<laughs> บ่กล้าเข้าอ่ะเราเราข้างนอกแบบเก็บขยะว่าซั่นซะ
อืม อ่า
วัดไหน
อันนี้มาเลย
เออเนี่ยมา
เฮ้ยไหนผู้บ่าวสาวแววถามพ่อเขาก่อนที่นี่
เออ เด้เด้ฮะตู้เว้ย
เนี่ย
เล็กๆที่เคยว่ามาแล้ว
ครับ
เออ
นะก็บอกว่ายังนอกก็นอกว่าบ่รู้สึก
ครับผม
ญาติของตู้มาแต่บนมอน เวลาตาโตเพิ่นยังซีแบ่งสิพออยู่เอาไปยังไงจะบ่ทงเท้าเฮาก็พออยู่ของกินอยู่พี่
อืม
เออมันนั่นแน่
อืมเอาไป
คันลงคนน่ะปลาญาติของคอยมัน โอ้บ่มีปัญหา ว่าแต่ความว่าจากสวรรค์เขตไปแล้วตู้คอยมันเป็นเพื่อ
อืม
อยู่อุดรขอนแก่นจังหวัดมุกดาหารมีมัดยากของตู้
โดย
แต่เฮาก็ที่เพิ่นเป็นญาติจังเบิ่งลูกหลานบ่ได้เฮาบ่ทวงถามเฮาเพิ่น
แม่นเนาะ
เออเฮาบ่ทวงถามเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ เฮาบ่ทวงเลยเนาะเนาะ
ครับ
เออเฮาก็คิดว่าย่านบ้านเราทวงเพิ่น ข่าวแท้จริงแล้วก็มาจากหมดได้บ่
คนหาคน ตอนแรกเกี่ยวข่าวสอง
เกี่ยวมวนแล้วเนาะ
โดยโดย
ตีนี่ว่าจะว่าไปยังไงวะ
โดยไปแม่แม่
บ่าวคอยมันเขาเป็นตาแข็ง แล้วนำมึงรู้แล้วป้าเขาโตอยู่เนาะ
ป้อมอยู่ ฮะ ไปดูเปิดเพลงน่ะ
เออ พอโอเคโลกว่า
เอาแต่เนาะ
เพิ่น
อ่าเพิ่นสิเปิดเพลง
ขออนุญาตก่อนเนาะ
วัยรุ่นเขา
น้องแววตาจบเร็วแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกักไว้ก่อนก็ได้
บ่เออ
เอาพี่น้องเนาะสาวเวียก็จะได้ขอจบคลิปเด้อเพราะว่าเพิ่นเปิดตู้เดี๋ยวสิติดลิขสิทธิ์เพิ่นพี่น้องเนาะวันนี้มาแสดงความยินดีกับน้องลูกป่าเพิ่นพี่น้องเองขึ้นเฮือนใหม่เฮือนงามให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้อเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย